อันนี้คือตัวอะไรลูก มีตัวอะไรบ้างนะ เอาขึ้นมาโชว์ทีละตัวนะครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
เนี่ย
ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
ไอ้รู้สึกอะ
rhinoceros ตัวนี้คือตัวอะไรครับ
ฮิปโป
ฮิปโป เราเรียกฮิปโปว่าอะไรภาษาอังกฤษ
ปกกาแฟบะ
hippopotamus ตัวนี้ล่ะครับ
เชียโก้
เสือโคร่ง ภาษาอังกฤษเสือเรียกว่าอะไร
ตากิ
Tiger ตัวนี้ล่ะ
ไลออน
Lion เก่งมาก ดูตัวนี้มีตัวอะไรอีกครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
อังกี
Monkey มีตัวอะไรอีกครับ
เดีย
Deer ไหนเอา deer มาโชว์หน่อย deer เป็นตัวยังไงนะ deer มีอีกไหมมีอีกตัวไหม เอา deer มาโชว์หน่อย
เอ๊ะทำไมมีตะกับแรดอ่ะ
Deer กับแรด
เดียไดโนเสาร์
Deer deer กับ rhinoceros
ฮิปโปกาเตม
Hippopotamus อันนี้อะไร
จิตา
มันอันนี้คือเสือชีต้าเหรอลูก เสือดาวหรือเสือชีต้า
เชียจิตา
ชีต้าตัวนี้ก็ชีต้าเหรอ เอ้ามันหายไปหมดเลย เหลือตัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ตัวอะไร
ดิง
ลิง อ้าวเก่งจังเลย มีตัวอะไรโชว์อีกไหม หมดแล้ว อันนี้สัตว์ตัวเล็กของเปปเปอร์ นี่เปปเปอร์กำลังสนใจเรื่องรถ อันนี้มาโชว์ใส่ตัวนี้ตัวอะไรลูก
เต่า
เต่าอะไรอ่ะ
เต่าว่ายน้ำเอง
มันเป็นเต่าทะเลหรือว่าเต่าน้ำจืด
เต่าน้ำจิ
อันนี้เต่าทะเลหรือเปล่า เต่าทะเล เต่าทะเลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
โตโต
Sea Sea อะไร
ชิโร่
Sea turtle
จิโตโต
อันนี้เต่าอะไร
เต่าอะไร
อันนี้ turtle เฉยๆใช่ไหม
ตัวนั้นมันตกหมดเลย
ตกหมดเลยอ่ะมีตัวอะไรอีก เอามาโชว์แม่หน่อย อันนี้ตัวอะไรครับ
เบ้
Bear อ่ะมีตัวอะไรอีกครับ ตัวนี้ตัวอะไร
ได้ลูกตัว
Dinosaur
มันได้สองตัวเลย
Dinosaur
ฟ้าพะโล
Buffalo
ตัวนี้ก็ฟ้าพะโลจู
Buffalo สู้กันเอาตัวนี้ล่ะครับ ตัวอะไรครับ
ดอก
Dog
มา แต่นี่ของอะไร
กล่องใส่ของเล่นไง เอาใส่เร็วๆ เก็บใส่กล่องให้แม่หน่อยเร็ว
ไปเก็บ
แกะยังไง
ไปหาทำอีก
ทำอีกเหรอ โอเคครับ